มันสามารถที่จะต่อยอดจากที่ทำนะคะเราก็เลยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะตรงนี้จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีอาชีพเสริมได้นะคะความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เห็นแนวทางที่มันแบบเขาเรียกอะไรทำให้มันลงตัวได้ดีลที่ดีอะค่ะคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะเราไม่มีพื้นฐานนี้เลยนะคะ พอมาเรียนก็เข้าใจนะคะก็รู้สึกว่าได้ความรู้ไปเต็มๆต้องมาเรียนค่ะ ค่ะชื่อริชี่นะคะเป็นพยาบาลค่ะยังไม่เคยทำเลยนะคะก็เลยมาเรียนรู้วันนี้ มันสามารถที่จะต่อยอดจากที่ทำนะคะเพราะว่าตอนนี้คือทำเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะแล้วก็ทำเรื่องของอสังหาก็คือเป็นนายหน้าด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของคนมาฝากขายทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า สนใจที่เรื่องของปรึกษาเรื่องการจำนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะตรงนี้จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีอาชีพเสริมได้นะคะ จริงๆแล้วเคยสอบถามเนาะเพราะเราอยากรู้เรื่องของการขายฝากการจำนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยลองถามกับคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ในการทำมาก่อนนะคะก็ปรากฏว่าปัญหาก็อาจจะคือมีทั้งลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้อะค่ะที่มันแบบค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะคือแบบผลประโยชน์มันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยก็มีอะค่ะแต่ว่าทีนี้ถ้าที่มาเรียนกับครูนะคะก็เลย ได้ความเข้าใจที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งฝ่ายของนักลงทุนด้วยนะคะแล้วก็เราสามารถเป็นตัวกลางได้แล้วก็เรื่องของ ลูกหนี้ที่แบบว่าจะช่วยเหลือเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้ความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เห็นแนวทางที่มันแบบเขาเรียกอะไรทำให้มันลงตัวได้ดีลที่ดีอะค่ะ อยากที่มาวันนี้เลยอยากจะรู้เรื่องของการประเมินทรัพย์นะคะแล้วก็ทำยังไงไม่ให้มันติดมืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จากที่ฟังครูมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้ความมั่นใจมากขึ้นนะคะในการที่เราจะเอาข้อมูลของคุณครูอะค่ะไปประยุกต์ใช้นะคะรู้สึกว่าครูก็แบบมีความจริงใจในการที่จะแบบ ให้ข้อมูลที่แบบไม่กักเลยแล้วก็ยกกรณีศึกษาต่างๆอะค่ะทำให้เราน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับการที่เราจะ ลงมาเล่นตรงนี้ด้วยนะคะคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะเราไม่มีพื้นฐานนี้เลยนะคะ พอมาเรียนก็เข้าใจนะคะก็รู้สึกว่าได้ความรู้ไปเต็มๆ อยากจะมีรายได้ที่มากขึ้นมากกว่าการทำงานประจำอะค่ะแล้วมองหาช่องทางอื่นๆก็มองว่าการที่เราจะมาลงเล่นอสังหาค่ะเราควรจะรู้ให้ครบทุกลูปเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาประมวลผลที่จะไปประยุกต์ใช้อะค่ะมันสามารถเอาตรงนี้มาผสมผสานกับสิ่งที่เราเคยได้เรียนรู้มานะคะแล้วมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะคะมองว่าถ้าจะ ลงมาเรียนนะคะในคอร์สเสือนอนกินเนาะ ก็อยากให้มาลองลงเรียนเลยค่ะเพราะว่าจะได้ข้อมูลที่มันเป็น fact อะค่ะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถที่จะ เราคิดว่ามันจะตรงนี้มันจะตอบโจทย์ในการที่เราจะมีรายได้เพิ่มนะคะและอาจจะเป็นรายได้หลักในอนาคตนะคะ ต้องมาเรียนค่ะ